Lawv los hu qhab lais kas xwb tsis mas zoo siab kawg tau los hu nej mloog thiab. Li no yog ua tsaug ntau nej cov dej siab na, peb mam sib ntsib dua lwm zaus na.
Txuas ntxiv ces kuj yuav cia no uas peb leeg ntxhais uas qhauj loj yom, nce los saum ves thi os.
Kuj ua tsaug nej cov niam cov txiv uas nej tseem nrog peb nyob nyob txog tav no thiab yom. Ces txuas ntxiv tom ntej no peb kuj yuav los ประกาศผล cov niam nkauj ntsuab na yom, hais tias nej twg tau thib ib, thib ob, thib peb na yom. Ces kuj yuav ประกาศผล lawm na yom. Kuv ประกาศ kiag nej npe ces nej kuj los them ib tug pem hauv ntej na. Tus kuv yuav ประกาศ uas no mas yog tus uas tau thib peb na. Tus uas tau thib peb ces ได้แก่ หมายเลข 4 นะครับผม Tab ces รางวัลที่ ib, ชนะเลิศ peb yuav tsis ประกาศ na yom. ขอเชิญในหมายเลข 2 thiab หมายเลข 5 มาข้างหน้า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าใครจะได้ที่ 1 นะครับผม โอเค จับมือกันข้างหน้าหมายเลข 4 ได้เลย เราจะมาลุ้นว่าใครได้ที่ 1 กันนะครับผม ผู้ชนะเลิศปีนี้ครับผม สำหรับ niam nkauj ntsuab บ้านน้ำตวงนะครับ ได้แก่ หมายเลข 5 นะครับผม หมายเลข 5 หมายเลข 5 ชนะเลิศนะครับผม เดี๋ยวผมกู ขอให้นางงามทั้งมายืนด้วยกันข้างหน้านี่เลย ได้ใช้ได้จะเนี่ยก็จัวไปสายตัวชนะปสิได้เชียร์ท่า เชียร์กันอ่ะ แต่ชินอเจกูอยู่ถอดเจ้าหยอกเจ้าผู้ใหญ่ตูเจ้าเจ้าน่าจะวัวชีผู้ใหญ่ กูเรามอบรางวัล เรามอบรางวัลแต่ว่าเจ้าว่า เดี๋ยวคนชวนนะ โอเค โอเคอะ นะ มา
เดี๋ยวขอเชิญ สวต.ชัยพลขึ้นบนเวทีค่ะ
เดี๋ยว ถ้างั้นขอเชิญท่านผู้ใหญ่เจ๋งเสวานะครับขึ้นมามอบรางวัลให้ นางงามด้วยนะครับผมกราบเรียนเชิญนะครับผม กราบเรียนท่านผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ
หมายเลข5ได้ที่1นะครับ
ขอเจอผู้ช่วยเน้ง เต้สูงหย่อ ก็ รอมอละวันเจ้าจอนชายนี่ก้อนโชยะเจ้ามอนอเทีย
โอเค เราจะมอบรางวัลชนะเลิศก่อนเลยก็ได้นะครับ โอเค ขอเชิญครับหมายเลขที่ชนะเลิศนะครับผม โอเค ได้เอาตรงนี้ มอบแล้ว โอเคถ่ายรูปใส่กันจริงๆนะครับผม โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่แล้วก็ ผู้ช่วยด้วยนะครับ แล้วก็ขอเชิญผู้ช่วยเศรษฐภูมินะครับผมดำรงยกุลช่วยมอบรางวัลหน่อยนะครับ ขอเชิญหมายเลขที่ได้รางวัลที่2มารับ รางวัลด้วยนะครับ ถ่ายรูป